สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ล่าสุดนะคะทาง เอฟ ไอ วี บี นะคะได้ออกมาทำการจับฉลากแบ่งกลุ่มการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยของเรานี้เรียบร้อยแล้วค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยได้รับสิทธิ์จากสมาพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า เอฟ ไอ วี บี นะคะ ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา จนถึงวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยในครั้งนี้นะคะจะจัดการแข่งขันทั้งหมด สี่ จังหวัดใหญ่ในประเทศไทยค่ะ ประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดนครราชสีมา และกรุงเทพมหานครค่ะ โดยล่าสุดนะคะฝ่ายจัดการแข่งขันได้ทำการจับฉลากแบ่งกลุ่ม และสนามแข่งขันที่จะต้องเดินทางไปแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยสรุปนะคะผลการแบ่งกลุ่มปรากฏว่า กลุ่ม A นะคะจะมีทีมชาติไทย เนเธอร์แลนด์ สวีเดน และอียิปต์ค่ะ จะแข่งขันกันที่กรุงเทพมหานครค่ะ กลุ่ม B นะคะจะมีอิตาลี เบลเยียม คิวบา และสโลวาเกียนะคะ จะแข่งขันกันที่ภูเก็ตค่ะ ส่วนกลุ่ม C นะคะจะเป็นบราซิล เปอร์โตริโก ฝรั่งเศส และกรีซนะคะ แข่งขันกันที่จังหวัดเชียงใหม่ กลุ่ม D นะคะจะมีสหรัฐอเมริกา สาธารณรัฐเช็ก อาร์เจนตินา และสโลวีเนียนะคะ แข่งขันกันที่นครราชสีมาค่ะ กลุ่ม E ค่ะจะมีตุรกี แคนาดา บัลแกเรีย และสเปนนะคะ จะแข่งขันกันที่นครราชสีมาเช่นเดียวกันค่ะ กลุ่ม F ค่ะจะมีจีน สาธารณรัฐโดมินิกัน โคลัมเบีย และเม็กซิโกนะคะ แข่งขันกันที่เชียงใหม่ค่ะ กลุ่ม G ค่ะจะมีโปแลนด์ เยอรมัน แคนาดา และเวียดนามนะคะ แข่งขันกันที่ภูเก็ตค่ะ ส่วนกลุ่ม H นะคะจะมีญี่ปุ่น เซอร์เบีย ยูเครน และแคเมรูนค่ะ แข่งขันกันที่กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ทราบผลการจับฉลากแบ่งกลุ่มนะคะ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆคิดว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะสามารถทะลุเข้ารอบไหนคะ หรือว่าจะสามารถเป็นแชมป์โลกในปีนี้ได้ ยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ